ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อ อี พี ที่สองกันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการทากาวยาง สำหรับทำรองเท้า เพื่อให้ ท่านผู้ชมได้สามารถซ่อมรองเท้าด้วยตัวเองได้ คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับจะเป็นการเย็บรองเท้า เมื่อทากาวเสร็จแล้วเพื่อความแข็งแรงยิ่งขึ้น ก็ ควรจะเย็บ เพื่อจะให้อายุการใช้งานของรองเท้า ใช้ได้นานขึ้นครับ อุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้ก็มี หนึ่งคือเข็มอันนี้นะครับ เขาเรียกเข็มขอครับ นะครับ เข็มขอ ที่เรียกเข็มขอก็เพราะว่าตรง ตรง เนี่ยครับ พวก เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตะขอคล้ายๆเบ็ดอะครับเนี่ยตะขอ เพื่อเอาไว้คล้องได้เวลาเราเย็บนะครับตัวเนี้ยเป็นตะขอซึ่งเข็มมันก็มีหลายขนาด นี่ตอนนี้เบอร์ศูนย์ เข็มมีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม อาจจะมีลักษณะพิเศษเพิ่มมาบ้างอีกก็อาจจะเป็นเข็มยาว เพื่อใช้กับวัสดุที่มันหนาหรือรองเท้าที่อาจจะเป็นรองเท้าที่ มีตัวครอบมาถึงหลังเท้าหรือหน้าโค้งหน้าแข้ง แล้วมันต้องใช้เข็มยาวเย็บ เพื่อจะสอดเข้าทางพื้นนะครับ นะครับ อ่า เนี่ย เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์นี่ใช้พวก วัสดุบางๆงานละเอียดหน่อยแล้วก็เบอร์หนึ่งหนาขึ้นมาหน่อยเบอร์สองเบอร์สาม นั่นนะครับ นี่นะครับ เป็นเข็มขอนี่ครับเห็นนะครับเป็นตะขออยู่เนี่ย เรียกเข็มขอ นะครับ ส่วนนี้อีกอย่างก็คือคัตเตอร์ คัตเตอร์ คัตเตอร์สำหรับไว้ตัด หรือว่าเซาะร่อง แล้วก็กรรไกรกรรไกรก็อะไรก็ได้ครับตามแต่สะดวกที่พอจะตัดออกไม่จำเป็นต้องใช้ กรรไกรตัดหนังหรอกครับ มันจะราคาสูงเปล่าเอากรรไกรที่หาซื้อได้หรือมีอยู่แล้วในบ้านไว้สำหรับตัด วัสดุต่างๆแล้วก็ การเย็บจริงๆเนี่ย ตัวนี้ครับตัวพื้นเนี่ย อันนี้ผมใช้รองเท้าแตะเพื่อให้มองเห็นง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปต่อไปผมอาจจะ ในคลิปคลิปต่อๆไปผมอาจจะมาแนะนำวิธีการเย็บรองเท้าผ้าใบรองเท้าหนังหรือรองเท้าชนิดต่างๆแต่วันนี้เอาง่ายๆเพื่อจะได้ แนะนำ ให้เห็นได้ชัดเพราะรองเท้าแตะพูดง่ายว่าเป็นรองเท้ารองเท้าเปิดเป็นลักษณะเปิด มันไม่ได้ปิดรองเท้าไปหมดเพราะฉะนั้นเวลาเย็บแล้วเดี๋ยวเวลาผมจะเย็บมันก็จะเห็นขั้นตอนได้ง่ายขึ้น นะครับ อ่าก่อนอื่นเพื่อไม่ให้พื้นเวลาเย็บแล้ว ตัวด้าย เนี่ยครับเย็บตรงนี้เย็บจากข้างล่าง เย็บจากข้างล่าง เพื่อไม่ให้ตัวเชือกเนี่ย มันเสียดสีกับพื้นแล้วขาดไวเราก็ต้องเซาะร่อง นั่นนะครับ เราต้องเซาะร่องพวกนี้เพื่อฝังด้ายลงไป ให้ ได้ไม่ขาดง่าย แล้วก็เวลาเดินก็ไม่เจ็บเท้าด้วย เดี๋ยวผมจะลอง ลองลองเซาะร่องให้ดูนะครับนี่นะครับ การเซาะร่อง การเซาะร่องก็ใช้วิธีง่ายปกติมันจะมีเป็นเหล็กเหล็กเซาะร่องนะครับ อ่าพอดีผมไม่มีติดตัวอยู่ตอนนี้เป็นเหล็กเซาะร่อง มันจะสามารถไถไปแล้วก็ตามรอยได้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมยังไม่แม่นแม่นในเรื่อง อ่า แนวในการเซาะร่องก็ใช้ปากกาขีดไปก่อนก็ได้ครับ ใช้ปากกาขีดทำเป็นแนวไป เนี่ยครับ ทำเป็นแนวไปแล้วเดี๋ยวเซาะร่องไปตามแนวนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ เซาะร่องไป ทำเป็นแนวเนี้ยทำเป็นแนวไว้ ทำเป็นแนวไว้ นะครับ ทำเป็นแนวเพื่อง่ายๆในการเซาะร่องในกรณีที่ ยังไม่ชำนาญในการ เซาะให้เป็นแนว แล้วพอเป็นแนวแบบนี้แล้ว นะครับพอเป็นแนวนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ใช้มีดเซาะตามแนว การเซาะ แนวแนวแรกก็คือเอียงหน่อยครับ เอียงมีดนะครับเอียงมีดหน่อย ถ้าว่าถ้าตั้งตรงเนี้ย มันจะทำ ทำให้คม ใบมีด มันจะเจาะวัสดุหนาเกินไปมันจะทำให้ขาดง่าย แรงไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับแค่แตะไว้เฉยๆกดนิดเดียว แล้วค่อยลากตั้งมุมประมาณสักสี่สิบห้าองศาแล้วก็ลากมาครับ ลากมา ลากมาเลยครับ เนี่ยลากลากลากมา ลากมาเลย อันนี้ก็สี่สิบห้าองศาเหมือนกัน เนี่ยลากมา ลากมาเลย ลากมา เบาๆนะครับอย่าลงลึก อย่าลงลึก ค่อยๆเซาะไป ค่อยๆเซาะไป ไม่คมก็ นะครับ นะครับ แล้วก็เซาะร่องไป แล้วก็เซาะร่องไป เซาะร่องไป เซาะร่อง คือถ้ามีถ้ามีเป็นเหล็กเซาะร่องเนี่ยครับ มันจะ ร่องมันจะสวยกว่านี้และมันกำหนดความลึกได้ ตาม ตามความลึกที่เหล็กซ้อร่องเขากำหนดมาเลยมันจะมีตายตัวเลยครับ แล้วร่องมันจะสวยกว่านี้ด้วย อันนี้เอาเป็นว่าสาธิตเพื่อให้ท่านสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีอยู่ในบ้านแล้วแล้วก็ราคาไม่ต้องสูงไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเยอะ ใช้คัตเตอร์หาซื้อตามร้านยี่สิบบาททุกอย่างก็ได้ครับ เนี่ยก็ซ้อร่องไป ซ้อร่องไปเบาๆกะให้พอว่ามันฝังได้ลงไป เวลาเย็บแล้วเดินแล้วไม่ขาดก็พอละด้านนี้ก็เหมือนกัน ตั้งสักสี่สิบห้าองศากดเบาๆให้กะให้พอว่า ร่องมันลึกพอที่จะให้ได้มันฝังตัวอยู่ได้ครับ นะครับ ลากค่อยๆลากมาครับใจเย็นๆนะลากมา ลากมาเนี่ย ทำสี่สิบห้าทั้งสองแนวแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นร่องมา ก็จะได้ฝังได้ ฝังได้ อ่า นะครับพอ พอฝังเชือกได้ พอฝังเชือกได้ ก็ได้เป็นแนวแล้ว อย่างที่บอกนะครับอันนี้ผม ทำ ขึ้นมาเพื่อแนะนำให้ท่าน สามารถใช้ ท่านสามารถ ท่านสามารถซ่อมรองเท้าด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่แล้วอาจจะ แล้วก็ไม่ต้องไปจ้างช่างซ่อม งานเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องอาศัยความชำนาญมาก มันก็สามารถนั่งทำเองที่บ้านได้นี่นะครับเข็มขอ นี่เข็มขอ เข็มขอ แล้วคราวนี้อีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ลืมแนะนำนะครับ ก็เชือก เชือกเย็บรองเท้า เชือกเย็บรองเท้ามันก็มีหลายขนาดเราก็เลือกตาม ขนาดความหนาของวัสดุ สีอันนี้เลือกเชือกเอ็น เชือกเอ็นนะครับ พวกนี้ก็เหมือนเอ็นที่เขาไปเอาไปถักแหถักอะไรพวกนี้ครับ แต่ตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์ทำรองเท้ามันจะมีขาย อ่านี่ครับเชือกเอ็นเอ็นดำ มีหลายขนาด นี่นะครับ นี่นะครับแล้วคราวนี้ อ่า ก็เริ่มต้นนะครับเราก็แทงเดี๋ยวจุดเริ่มต้น เนี่ยครับ ไอดีก็เนี่ย ไอ้ ไอ้ร่องมันอยู่ในทิศทางที่หนีตัวเรานะครับไม่ไม่หันหน้ากับตัวเราค่อยๆแทงเบาๆนะครับค่อยๆแทงเบาๆจับไว้ระวังมือด้วยนะครับระวังมือมือเนี่ยระวังด้วย ต้องระมัดระวังไม่ให้ เวลาเข็มแทงไปแล้วมือเราจะไปขวางทางเข็มอยู่ไม่งั้นทะลุไปเดี๋ยวมัน แทงเอามือได้ครับอันตราย นี่นะครับจับแน่นๆอย่างเงี้ยจับแน่นๆแล้วก็กด กดเบาๆไป เนี่ยที่ผมเอาเงี้ย นิ้วเนี้ยนิ้วเนี้ยนิ้วเนี้ยผมเอาไว้เพื่อกะระยะ นี่ แล้วเข็มก็อยู่เงี้ย กะระยะเวลามันหลุดไปหลุดไปจากทางเนี้ยหลุดไปทางเนี้ยมันก็หลุดไม่เยอะเนี่ยแทงไปครับเนี่ยครับมันก็อยู่เงี้ย เนี่ย เนี่ย เข็มมันอยู่งี้อ่า เข็มอยู่งี้แหละ เข็มอยู่งี้ แล้วคราวนี้พอเราแทงไปแล้ว เราก็มาทำเชือกให้เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยทำเชือกให้เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ แล้วก็เนี่ย เชือกเป็นอย่างนี้ดันอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเห็นชัดนะครับ เนี่ยทำเนี้ย แล้วก็คล้อง คล้องแล้วใช้มือตรงเนี้ย เนี่ยเอานิ้วโป้งกดไว้ที่ตัวรองเท้าแล้วอีกสี่นิ้วเนี่ย ดันเข็มขึ้นมา มันก็จะติดด้ายมา เห็นไหมครับเห็นนะครับนี่ครับ เนี่ยมันก็จะอยู่งี้ อยู่งี้ อ่ะเอาใหม่อีกทีนะครับอ่ะเอาใหม่ อันนี้นะครับ เอาเตาเข็มแทงในตำแหน่งที่เราจะเริ่มเย็บ เนี่ยพอมันได้เป็นงี้อ่ะ เราก็คล้อง เนี่ยเราทำทำได้ ให้เป็นบ่วงเนี้ยนะครับให้เป็นบ่วงเนี้ย อ่ะ แล้วก็คล้อง เนี่ยครับ นี่นะครับเนี่ยคล้องปุ๊บ คล้องปุ๊บคราวนี้นิ้วโป้งดันดันตัวรองเท้าอีกสี่นิ้วที่เหลือดันดึงเข็ม นี่นะครับแล้วก็ปลายมันจะปล่อยอย่างนี้ ปลายปล่อยอย่างนี้ นะครับ แล้วสังเกต นี่เวลาผมเย็บ ผมจะเย็บเข้าร่องนี่ นี่ เข้าร่องนี่ เข้าร่องนี่เนี่ยให้เข้าร่องเนี่ย นะครับ เพราะเวลาเวลาไปเดินจะได้ไม่เจ็บนะ คราวนี้ ไอ้ด้านปล่อยเนี่ย เราก็ดึงได้วัดกะระยะ เนี่ยกะระยะ ได้มันมาประมาณนี้ ก็กะระยะ ก็ให้เหลือไปนิดนึง เพื่อการผูกการอะไรเวลาตอนจบนะครับ เนี่ยกะระยะไปนิดนึงอ่านี่ครับ กะระยะไปนิดนึง เพราะว่า ได้ที่เราวัดถ้าเราวัดพอดีเนี่ยบางทีพื้นมีความหนาได้มันอาจจะไม่พอที่เราเผื่อความหนาแล้วเลยไปนิดนึงเลยไปนิดนึงเผื่อความหนาแล้วก็เหลืออีกนิดนึง เพื่อไว้ผูกตอนจบนะครับ อ่าเรามาเริ่มเย็บกัน เราก็ต่อตะเข็บที่สอง ต่อตะเข็บที่สองเลย นี่นะครับเนี่ยต่อตะเข็บที่สอง นี่มันจะเข้าร่องนี่พอดี มันจะเข้าร่องนี่พอดี นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็คล้อง คล้องเป็นบ่วงเนี้ยแล้วเราก็ คล้องคล้องเข้ามาในตัว ตัวเข็มแล้วก็ดึง อันนี้ดึงรอบนี้มันไม่ปล่อยละมันจะเป็นห่วงเนี้ย เป็นห่วงเนี้ยมือขวาจับไว้เนี่ยจับไว้พอมันเป็นบ่วงนี้เราเอานิ้วนิ้วหนึ่ง ดึงได้ที่มันปล่อยเนี่ย แล้วก็ดึงมือซ้ายก็ดึง ดึง ดึงแล้วมันจะอยู่งี้ไอ้เส้นปล่อยมันจะอยู่ จะอยู่ในบ่วงแล้วเราก็ดึงมือซ้ายดึง ดึง เนี่ยแล้วดึงให้ไอ้ปมอ่ะที่มันคล้องกันอ่ะ อยู่ในเนื้อวัสดุตัวเนี้ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาข้างใน แล้วก็ไม่โผล่ข้างนอกนะครับถ้าโผล่ข้างในใส่เดินแล้วเจ็บโผล่ข้างนอก มันขาดง่ายนะครับ แต่สังเกตเห็นว่า เนี่ย ไอ้ ไอ้ด้ายมันจะอยู่ในร่อง ท่านจะทำร่องให้ลึกกว่านี้หน่อยก็ได้อันนี้ผมทำเพื่อการแนะนำนะครับ ทุกอย่างมันปรับได้ แต่เอานี่ทักเอาทักษะเบื้องต้นก่อน นี่นะครับ อ่าแล้วเราก็กะระยะเอาไปตะเข็บต่อไป ก็ จะขนาดไหนก็กำหนดเอาเอง ถ้าวัสดุมันขาดง่ายก็อย่าให้ตะเข็บมันถี่ถี่เกินนะครับ เหมือนเดิมเย็บพยายามกะระยะให้มัน มันเข้าร่องเข้าร่อง มันจะได้ไม่เจ็บเท้าเวลาใส่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือปุ๊บ ปุ๊บท่านก็ทำให้เป็นบ่วงต่อ ทำให้เป็นบ่วงต่อ เป็นบ่วง เป็นบ่วง คล้องคล้องเข็ม เนี่ยแล้วเอามือเอามือนิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็อีกสี่นิ้วดันมา แล้วก็เหมือนเดิมก็ดึงมา เห็นไหม เนี่ยครับเนี่ย ไอตัวปล่อยมันก็จะอยู่ในห่วงแล้วเราก็ดึงมาเหมือนเดิม นะครับ เนี่ยเหมือนเดิม นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวไม่เข้าร่องมา แล้วก็คล้อง แล้วก็ดึง แล้วก็เนี่ย เหมือนเดิม นี่นี่ เหมือนเดิมนะครับ นี่ อ่า นี่ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมัน มัน มันจะจมจมลงไปแล้วอันนี้ผมฝังฝังไม่ลึกมากนะผมกลัวพื้นมันฉีก แต่ที่เลือกใช้รองเท้าแตะหนึ่งก็คือทำให้เห็นง่ายอย่างที่บอกว่ามันเป็นรองเท้าเปิด นะมันไม่ได้ปิดมิดชิดเวลาเย็บมันจะได้แนะนำกันง่ายมองเห็นได้ง่าย เนี่ย แล้วก็ต่อต่อฮะ ต่อเหมือนเดิมแต่ระวังเนี่ยนะครับ เข้าร่องเนี่ย พอมันเข้าร่อง พอมันเข้าร่องนี้ เนี่ย เวลาเดินก็ไม่เจ็บ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเหมือนเดิม นี่มันก็เป็นบ่วง มันเป็นบ่วง ทำบ่วงทางบ่วงให้กว้างแล้วก็เอา ทางบ่วงให้กว้างแล้วเอานิ้วนิ้วหนึ่ง หยิบขึ้นมาดึงปุ๊บ นะ มันก็อยู่เหมือนเดิม ก็ต่อไปเก็บกะระยะเว้นช่องไฟให้สวยครับ อ่าอ่า เนี่ย เนี่ยก็เหมือนเดิม เนี่ย เป็นบ่วง เป็นบ่วงเอานิ้วนิ้วเนี่ย ดึงหยิบขึ้นมา ลอดลอดใต้บ่วง ซ้ายดึง ซ้ายดึงจับไว้ให้แน่นแล้วก็ให้ปมมันอยู่ในเนื้อวัสดุ นะครับแล้วก็ไล่ไปที่ตะเข็บหนึ่ง นี่นะครับ เหมือนเดิม นี่ จะขอนี่นะครับ อืม เหมือนเดิม นี่เป็นบ่วงก็ดึง ค่อยๆทำครับใจเย็นๆอันนี้ผมทำเร็วเพราะว่าผม ผมทำมานานแล้วผมชำนาญแล้วอ่า นี่เหมือนเดิม นี่ครับ เนี่ย บ่วงลอดเข้าไปคราวนี้ คราวนี้ตอนจบแล้วตอนจบแล้ว ตอนจบ ตอนจบจะผูกยังไง เนี่ย เราลองเอามือดึง มือลองดึงเชือกสองเส้นเนี่ย เนี่ยว่าเส้นไหนที่มัน มันไม่ขยับ อ่ะนี่เส้นนี้เส้นนี้ขยับ ปล่อยมันไป นี่เส้นไม่ขยับ นี่ไอ้เส้นนี้ไม่ขยับ ไอ้พอไอ้เส้นนี้ไม่ขยับปุ๊บเอาไอ้ชายปล่อยเนี่ย ชายปล่อย เนี่ยชายปล่อยเนี่ย เนี่ยชายปล่อยผูก ผูกผูกเป็นเงื่อนตายเลยครับ เอาไอ้ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยผูกไอ้เส้นที่ไม่ขยับดึงแล้วไม่ขยับเนี่ย ผูกให้เป็นเงื่อนตายเลย ผูกให้เป็นเงื่อนตายเลย เนี่ยผูกให้เป็นเงื่อนตายเลย เนี่ย ผูกให้เป็นเงื่อนตาย เนี่ยผูกให้เป็นเงื่อนตาย อ่า แล้วก็ดึงปุ๊บแล้วมันจะจมอยู่เงี้ย เนี่ยพอมันจมอยู่เงี้ย ปุ๊บคราวนี้เราก็ เรามาดึงเรามาดึงเส้นนี้ นะครับ พอมาดึงเส้นนี้ปุ๊บ เห็นไหม มันก็ค่อยๆจมมา อ่า แล้วก็ดึงเนี่ยอย่าให้มันโผล่ขึ้นมา ให้โผล่มา ด้านนี้ก็จม อันนี้ก็จมนะ เนี่ยครับ แล้วก็คราวนี้ก็ตัดได้เลย จะใช้อะไรตัดก็ได้นี่ใช้คัตเตอร์ตัด อ่า ตัด ตัดเลย นี่ก็เหมือนกันตัดเลย นี่ตัดเลย นะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเราเย็บอยู่นี่ เราเย็บอยู่ในร่องนี้ เราเย็บอยู่ในร่องนี้ ถ้าเราเอามาขึ้นมาตรงนี้ เวลาใส่แล้วมันจะเจ็บ เนี่ยมันจะเจ็บนะครับถ้าเราใส่มาตรงนี้ถ้าเราเข้าร่องเนี่ย ใส่แล้วไม่เจ็บ นะครับ นะ เนี่ย เนี่ย ครับ ผมจะทวนการเย็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเข็มแทงที่จุดเริ่มต้น แทง มือซ้ายจับมือซ้ายจับ รองเท้าให้แน่น เนี่ยจับแบบนี้ แล้วลองเนี่ย เห็นไหม เนี่ยจุดเริ่มต้น ทำเชือกให้เป็นห่วง อ่าแล้วก็คล้อง คล้องที่เข็มเลย อ่า มือขวากดรองเท้าไว้อีกสี่นิ้วดึงเข็ม นี่ครับ นี่ แล้วก็ อันนี้การวัดวัดระยะเชือก จะได้ไม่ ไม่เร็วไม่ใช้เชือกฟุ่มเฟือยเกินไปใช้ตาม การระยะตามที่ต้องใช้จริงๆอันนี้เท่านี้ เท่านี้ นี่เท่านี้ เท่านี้ แล้วก็ให้เหลือนิดหน่อย นี่ให้เหลือมานิดหน่อยเพื่อเวลาผูก แล้วก็เผื่อความหนาของวัสดุด้วย นะครับ ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มตะเข็บแรกเลยนะครับเนี่ยมือซ้าย มือซ้ายนะครับมือซ้ายกดจับวัตถุให้แน่นไว้ จับให้แน่นไว้ อย่าให้มือเนี่ยไปขวางทางเข็มนะครับ เนี่ย นะแต่อย่างผมบางทีผมกะระยะถูกผมชำนาญแล้วแล้วมือขวาจะนี่นี่นิ้ว นิ้วเพื่อกะระยะพอมันชนนิ้วปุ๊บบางทีมันไม่หลุดไปไกลนะครับ ถ้าเราอย่างเงี้ย แล้วมันหลุดมันหลุดยาวเงี้ย ถ้ามือเราขวางอ่ะอันตราย นะครับ เพราะฉะนั้นให้กะอย่างงี้ ผมใช้นิ้วจับงี้ นี่ใช้นิ้วจับงี้ นี่จับงี้ เพราะมันจะแทงแค่ พอชนนิ้วปุ๊บมันก็ไม่ไปละ นี่ปุ๊บ เนี่ยมันจะได้พอเหมาะพอควรพอดี เป็นนั่งนี่แหละเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยจะได้พอเหมาะพอดีแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็คือ เนี่ยคล้อง คล้องได้ไป เนี่ย คล้องได้ไป เนี่ยทำได้เป็นตะขอเอ้ยเป็นห่วง บ่วงแล้วคล้องที่เข็ม คล้องที่เข็ม อ่าแล้วคราวนี้ มือขวา นิ้วขวา นิ้วขวากด อีกสี่นิ้วดึงเข็มปึ๊บ มือซ้ายก็ค่อยๆปล่อยมาแล้วคราวนี้มันก็เป็นห่วง เป็นห่วงเนี้ย แล้วก็เอานี้มา เอามือหนีบไอ้เส้นที่ปล่อยมาปึ๊บ เข้าไปอยู่ในห่วง อยู่ในห่วง มือซ้ายก็ดึง นี่นะครับ ซ้ายก็ดึง แล้วเริ่มตะเข็บที่สองก็กะระยะตามสมควร อ่า ที่สองเหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้ เลือกเป็นห่วง เป็นห่วงปุ๊บ คล้องมาสอดในบ่วง แล้วก็มือซ้ายดึง มือขวาอย่าลืมกดรองเท้าไว้ด้วย แล้วก็ตะเข็บต่อไป เข้าร่องนะครับเข้าร่อง เข้าร่องเข้าร่อง เข้าร่องนี้เลย คล้อง คล้อง ปุ๊บ นี่ นี่เป็นบ่วง นี่เป็นบ่วง แล้วก็ดึงนี่มาปุ๊บมันจะอยู่ข้างใน ตอนนี้ อ่า มือซ้ายก็ดึง อึ๊บพอให้จมอยู่ในเนื้อให้มันจมอยู่ในความหนาวัสดุนะครับอย่าให้มันล้นไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ข้างนี้ต่อ อ่าต่ออ่า เหมือนเดิม คล้องเป็นบ่วงสอด ซ้ายดึงอ่า ขวาจิ้ม ขวาจิ้มนิ้วกับระยะนะครับ ขวาจิ้มอ่าซ้ายทำบ่วงคล้อง ขวาดึงปุ๊บ สอด ปั๊บ เหมือนเดิม จิ้ม ซ้ายบ่วงคล้อง ขวาดึง ขวาดึง สอด ดึงดึง นะซ้ายดึงอ่า ขวากด ขวาแทง ซ้ายทำบ่วง คล้อง ขวาดึง ปึ๊บ เอามือหนีบเข้ามาสอดได้ แล้วก็ ดึง ได้ อ่าแทง ทำเป็นบ่วงคล้อง ดึงมานี่ปุ๊บ ขวา ขวากด ซ้ายคล้อง ขวาดึง ขวาสอดแล้วก็ดึงซ้ายดึง นี่ ขวาแทง ซ้ายบ่วงคล้อง ขวาดึง สอด ซ้ายดึงอ๋ออันนี้แก้นิดนึงครับ อ่ามันมาถึง ตะเข็บสุดท้ายแล้วตำแหน่งสุดท้ายแล้วเหมือนเดิม ลองเอามือจับดูดิอันไหนอันไหนขยับอันไหนไม่ขยับ อ่าให้จับอันที่ไม่ขยับไว้ แล้วก็มือซ้ายจับไอ้เชือกที่เป็นชายปล่อยเนี่ย ไอ้เชือกที่เป็นชายปล่อยเนี่ย อ่าผูกเงินตายเลยกับเส้นที่มันไม่ขยับ นะครับกับเส้นที่มันไม่ขยับ ผูกเลย ผูกเลย ผูกแล้วก็ แล้วก็ให้ดึงไปสุดนะครับ ให้ดึงไปสุด ให้ดึงไปสุด ดึงไปสุดอ่าแล้วคราวนี้เอามือซ้ายดึง ดึงเพื่อให้ปมที่ผูกเมื่อกี้มันอยู่ในเนื้อวัสดุ อ่าปมนี้ วัสดุอ่า ตอนนี้ก็ตัด ตัดทั้งสองด้านเลยครับตัดบนตัดล่างเลย อ่า เนี่ยครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเสริม ทำให้ไอ้รองเท้าที่ทากาวเมื่อกี้ใช้ได้นานขึ้น เนี่ยครับใช้ได้นานขึ้นดึงไงก็ไม่หลุด จนกว่าเชือกมันจะขาด ไอ้เชือกพวกนี้ อาจจะทำให้ลึกกว่านี้หน่อยก็ได้แต่ลึกมากไม่ดีนะครับถ้าเป็นฟองน้ำเนี่ยเพราะว่าคัตเตอร์มันจะกรีดให้ ให้ ตัววัสดุมันขาดง่ายพอเจอเข็มมันเจอด้ายดึงมันจะขาดง่ายเพราะฉะนั้นเอาพอประมาณพอครับ นะอย่าให้ลึกเกินไป นะครับวันนี้ก็แนะนำการเย็บเบื้องต้นละ เดี๋ยวโอกาสหน้า จะมาทำคลิปต่อไปแนะนำเกี่ยวกับการซ่อมรองเท้าด้วยตัวเอง นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณที่ ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ ลงคลิปต่อๆไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดฝากกดไลค์ฝากฝาก ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แชร์ได้ก็ขอบคุณมากครับ จะได้มีกำลังใจให้ผมได้มาลงคลิป ให้ดูบ่อยๆครับวันนี้ขอบคุณมากครับ